การที่จะเป็นเรื่องปกติ
ธัมโมหะเว รักขติ
ที่จะต้องมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์
ธัมมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
ที่ช่วยสนับสนุนผลิตของเราที่กำลังออกสู่ตลาดในปริมาณที่มากขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการ
The law
เพิ่มขึ้นด้วย
of no way
ความกังวลของ เรา
to get away
ในที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะ คะที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทั้งศูนย์ข้าราชการ
under the law, the law of karma.
รวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองด้วยก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากซึ่งทางเราก็เป็นห่วงในเรื่องของความเป็นอยู่นะคะและเรามั่นใจว่าเราประกอบอาชีพของทุกด้านนะคะในเรื่องของสถานการณ์ราคาที่ทาง ตลาดนะคะขึ้นเพราะปริมาณผลผลิตที่มันมากก็
ลูกเกิดในครอบครัวที่ยากจน
เป็นเรื่องปกติแต่เราพยายามที่จะ
แต่แม่ของลูกก็ไม่ยอมให้ความจนเป็นอุปสรรค
หาช่องทางที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้ได้มากที่สุดค่ะ
แม่จะพาลูกๆไปวัด ทำบุญ
ส่วน
รักษาศีลฟังธรรมเสมอๆส่วนพ่อนะคบแต่เพื่อนขี้เมา
นี้จึงเป็นเหตุที่รอง รักแนวทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เลย
พากันตั้งวงดื่มเหล้า
กระบวนการบริโภค
หลังเลิกงานทุกวัน
โดยปีนี้คนไทยเรา
ยกเว้นแต่ในช่วงเข้าพรรษา
คุณภาพจากลำพูน
พ่อจะรักษาศีลไม่ดื่มสุรา
ที่มีมา
แต่พอออกพรรษาปุ๊บ
100 กว่าปี
พ่อก็ล้างแค้นเลย กลับมาดื่มอีก
ภายในประเทศเพื่อรองรับสถานการณ์
ดื่มล้างแค้นอย่างนี้เรื่อยมา
ขึ้นมาครับเรา
จนตัวลูกอายุได้20 ปี
รองรับไว้เพื่อ
แม่จึงตัดสินใจบอกพ่อว่า
แล้วก็มีการเร่งรณรงค์ประชาสัมพันธ์กันนะครับ
ตอนเข้าพรรษา3 เดือนพ่อยังหยุดดื่มได้
ถามต่อเนี่ยเทศกาลลำไยนี่แหละ
ไม่ดื่มก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ว่าตอนนี้
แล้วทำไมไม่เลิกดื่มไปให้มันทั้งปีเลยล่ะ
เทศกาลลำพูนมหานคร
พ่อฟังก็เพิ่งได้คิดว่าเออจริง
จัดในวันที่
จึงหักดิบเลิกเหล้าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
เรื่องเล็กผม ทำไมเราต้องเอากิน
ปกติพ่อจะเป็นคนตระหนี่
ที่จังหวัดลำพูน
ไม่เคยทำบุญตั้งแต่สมัยหนุ่มๆตั้งแต่สมัยหนุ่มๆพ่อจะฆ่าสัตว์มาทำอาหารตั้งแต่หนูนาเต่า
เนื่องจากพื้นที่ของจังหวัดลำพูนเราเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการเพาะปลูกลำไยนะคะ
แล้วพ่อก็หันมายึดอาชีพประมงเรียกว่า ทำกินทุกอย่างตั้งแต่
ซึ่งรสชาติลำไยของเราที่ออกมานะคะ
สัตว์บก สัตว์น้ำ
ก็จะเป็น
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแม้กระทั่งสัตว์
ที่ ในการ
ที่บินได้ในอากาศ
เทียบกับที่อื่นแล้ว
ซึ่งพอตัวลูกย้ายมาสร้างครอบครัวที่เยอรมัน
ปลูกมาอย่างยาวนาน
พ่อก็เปลี่ยนมาทำสวน
เป็นสินค้าลำไย
จนเมื่อ 2 ปีที่แล้ว
พื้นเมืองทาง
พออายุ72 ปี
ลำไยทรงเครื่อง
อยู่ๆท่านก็เริ่มปวดสะโพก
จังหวัดลำพูนนะคะ
แล้วก็เดินหกล้มในสวนบ่อยๆแล้วขาพ่อก็เริ่มไม่มีแรง
การ ในพื้น ภูมิภาคนะคะ
เดินได้ 2-3 ก้าวก็ล้ม
เป็นลำไยอัตลักษณ์ของจังหวัด
หรือเพียงแค่จะลุกขึ้นยืนก็ล้มแล้ว
เรามีพื้นที่ปลูก
ลูกๆก็พาพ่อไปหาหมอมาแล้วทุกประเภท
อันนี้ก็เป็น
ทั้งหมอแผนอดีต
อย่างหนึ่งนะคะ
หมอแผนปัจจุบัน
ลำไยอุดรที่เป็นปริมาณการ
หมอแผนอนาคต แล้วก็หมอนวดเส้น
เป็น
แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
อบได้
จนต้องซื้อ
ดีนะคะซึ่ง
ไอ้ที่ค้ำสี่ขาไว้ให้พ่อใช้
ส่งออกของลำไยอุ เราเยอะนะคะในเทศกาลลำพูนมหานครลำไย
ใช้พยุงตัว เวลาเดินในบ้าน
ซึ่งทางเกษตรจังหวัดลำพูนเองนะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูนร่วมกับ
แล้วก็ขึงเชือกไว้ให้พ่อเกาะ สภาพพ่อวัย70กว่า
หอการค้าและกรมการค้าภายในนะคะที่ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม
กลับไปเป็นเหมือนเด็กที่กำลังหัดเดินใหม่ๆ แล้วก็ไม่สามารถออกไปข้างนอกบ้านได้อีกเลย
การบริโภคลำไยของจังหวัดลำพูนซึ่งภายในกิจกรรมก็เป็นการ
ลูกเป็นห่วงพ่อมากเพราะอยู่ไกลกันคนละทวีป
ลำไยนะคะมีการแสดงนิทรรศการรวมถึง
ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ที่จะช่วยท่านได้
การจำหน่ายสินค้าเกษตรนะคะ
โชคดีที่ได้ลูกได้มารู้จักกับหมู่คณะ
ก็เป็นการดำเนินการ
ลูกก็พยายามไหว้พระนั่งสมาธิและก็นึกถึงพ่อ
ร่วมกันโดยภาคเอกชนนะคะ แล้วก็ทางหน่วยงานภาค
เมื่อลูกได้ทราบข่าวการสร้างพระธรรมกายประจำตัว
ส่งเสริมการบริโภคนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมี
ลูกจึงรีบตัดสินใจสร้างองค์พระให้พ่อทันที
แสดงลำไยพันปี ลำไยของจังหวัดลำพูนเรานะคะ
เมื่อทำบุญเสร็จลูกก็รีบโทรกลับเมืองไทยเพื่อบอกให้พ่ออนุโมทนา
ซึ่งทางหอการค้าจังหวัดลำพูนนะคะ ก็ได้มีการจัดงานลำไยขึ้น
แล้วก็ส่งรูปองค์พระไปให้พ่อ
อุปโภคระหว่างวันที่
ให้ท่านรู้ว่าท่านได้สร้างพระแบบนี้
5-14 สิงหาคมนี้นะคะ
แล้วก็ให้ท่านนึกถึงบุญสร้างพระทุกๆวัน
จากนี้นะคะ
โอ้
ก็จะเชิญชวนพี่น้องค่ะ
อัศจรรย์ หลังจากนั้นพ่อก็มีอาการดีขึ้นทันที
ของเราที่สำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูนแวะเข้ามา
ขาเริ่มมีแรง
นะคะที่จะเข้ามาชม
จากที่แต่ก่อนแค่ยืนก็ล้มแล้วล้มอีก
ลำไยของจังหวัด
ก็กลับมายืนได้อย่างมั่นคง
หอการค้าจังหวัดลำพูนร่วมกับสมาคมเกษตรที่เข้าไปมีส่วนร่วมสนับสนุน
จนสามารถค่อยๆเดินได้ทีละก้าว เวลาผ่านไป1 เดือน
กิจกรรมนะคะซึ่งภายในงานก็จะมีการ
หลังจากสร้างองค์พระ พ่อก็สามารถเดินในบ้านได้โดยไม่ต้องใช้ที่ค้ำสี่ขาอีกเลย
เรื่องของลำไย จากลำไยรวมถึงการ
และสามารถออกไปไหนมาไหนนอกบ้านได้ด้วย
ที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมในการเพาะปลูกลำไยและการจำหน่ายสินค้าเกษตร
เห็นไหมจ๊ะ 10 ปีที่แล้วสามีชาวเยอรมันลู
ได้มีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่เป็นอาหาร
กที่จะแต่งงานกับลูก แต่สามีเราเป็นคนดื่มเบียร์ไวน์หนักมาก
ถึงวันที่ 5 สิงหาคมนะคะถึงวันที่
ยิ่งมาถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็
14 สิงหาคมอันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง
จะเริ่มดื่มกันตั้งแต่บ่ายโมง
กิจกรรมวันที่
พอเมาก็หลับไปถึง6 โมงเย็น
4 เป็นให้เกษตรจังหวัดลำพูน
ตื่นมาดื่มต่อถึงเที่ยงคืน
ของลำไยในการจัดเมื่อวันที่
เวลาเข้าห้องน้ำก็จะทำเลอะเทอะมาก
ที่ ที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นการสนไข่ที่จัด
ทั้งอุจจาระและปัสสาวะ หรือไม่ก็อาเจียนออกมาด้วย
ซึ่ง
ลูกต้องคอยตามล้างตามเช็ดตลอดเวลา
อยากจะเชิญชวนทุกท่าน
ร้ายกว่านั้นแม้สามีลูก
งานกันได้นะคะที่
จะอายุ40แล้วก็ยังปัสสาวะรดที่นอนเกือบทุกคืน
วันที่ 5 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
มันน่าตีแบบนกพิราบนะ ตีแบบนกพิราบนะ
ที่จะไปตามได้นะฮะ
แล้วก็จะมารบกวนและขัดขวางเวลาลูกสวดมนต์นั่งสมาธิตลอดเวลา เรามีลูกชายด้วยกัน1 คน อายุ8 ขวบ
มาแล้วก็
เขาทรมานตัวลูกตั้งแต่เขาอยู่ในท้อง
เชิญชวนกันแล้ว
ตัวลูกของเขาอะ
นะฮะ
เพราะทำท่าจะคลอดก่อนกำหนดอ๋อลูกชายเนี่ยที่อยู่ในท้องเนี่ย
ของเขาเลย
ทรมานตัวลูกเจ้าของเคส
ไปได้ไป
หมอจึงให้กินยาเลี้ยงให้อยู่จนครบ9 เดือน
ที่บอกไปแล้วจากโดยทางหอการค้าจังหวัด
พอเกิดมาลูกชายจึงมีโรคติดตัวมาด้วยคือ
เป็นอย่างสูงนะครับที่ร่วมพูดคุยกัน
โรคเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดง
การลำไยด้วยแล้วก็
เม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดง
ไปชมไปเที่ยวกันด้วยนะ
บางวันอยู่ดีๆก็ตัวร้อนขึ้นมาเฉยๆ
ขวัญ
แต่ลูกชายก็ไม่ยอมหาหมอ
สหกรณ์จังหวัดลำพูนและคุณธีรพงษ์พรหม
ไม่ยอมกินยา ลูกก็ต้องอดหลับอดนอนดูแลเขาตลอดเวลา
และโครงการ
คุณย่าของเด็กจะมาพาไปเลี้ยง
จังหวัดลำพูนขอบคุณทั้งสองท่าน
แล้วก็อบรมให้เป็นแบบวัฒนธรรมฝรั่งไม่ต้องไหว้ใครให้เอาแต่ใจตัวเอง
มหานครลำไยนะคะ
ลูกจะทุกข์ใจมากเพราะลูกตัวเองแท้ๆแต่ไม่สามารถสั่งสอนเขาได้
ค่ะเพิ่มขึ้น
จนกระทั่งมี DMC ลูกจึงสอนเขาด้วยเรื่องนรกสวรรค์
จะถูกไปเรื่อยๆจนถึง
คนที่แวดล้อมลูกมีแต่คนคอยขัดขวางไม่ให้ลูกทำความดี
มีสองส่วน
ตั้งแต่สามีหรือกระทั่งน้องชายแท้ๆของลูกที่ตามมาอยู่ที่เยอรมันด้วย
แล้วก็มาเลเซียซึ่ง
น้องชายน่ะเคยบวชตอนอายุ23 ปี
กับอีกส่วนหนึ่ง
เป็นการบวชแก้บน
ภายในประเทศอันนี้แหละ
แก้บนได้ถึง4 พรรษา
ทางเกษตรจังหวัดเขากำลังกระตุ้นอยู่
ก็มีแต่บวชไปนิพพานในบวชแก้บน
บริโภคลำไยของที่ลำพูน
แล้วปีนั้นน้องได้รับบาดเจ็บตอนกำลังออกเรือไปหาปลา
หวานอร่อย
แต่คนขับใส่เกียร์ผิด
การจัดอีเวนต์ใหญ่นะคะ 5-14 สิงหาคม
เรือหันทิศพุ่งหาฝั่ง
เทศกาลลำไยลำพูน
ไปชนลูกกรงบ้านคนอื่น
โกดังห้วยเทพเกษตร
น้องชายจึงวิ่งไปบริเวณหัวเรือเอามือยันลูกกรงไว้ไม่ให้เรือไปชน
ประกวดลำไยลำพูน
แต่ไม่สามารถห้ามได้
การแสดง
เรือพุ่งชนลูกกรง
นวัตกรรมทางการเกษตร
แรงกระแทกทำให้สร้อยที่น้องชายใส่อยู่ฝังลงไปในเนื้อ
ครับผมนี่คือทั้งหมดในช่วงแรกของเรา
ต้องเย็บ20 เข็ม ระหว่างรักษาตัว น้องจึงบ่นว่าขอให้หายป่วยแล้วจะบวชแก้บน ช่วงที่บวชน้องไม่มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมก็บวชแก้บน ต่อมาจึงลาสิกขา แล้วก็ตามลูกมาต่างประเทศนี่แหละมาอยู่ที่นี่น้องกลับกลายเป็นคนชอบพูดขัดเวลาลูกจะทำบุญ น้องเคยฟังฝันในฝันแต่เขาก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ จนวันหนึ่งเขาก็ฝันว่าคุณครูไม่ใหญ่ พาเขาไปดูสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยอ่านตามเขาว่า ฟังไหมล่ะ
ฟังครับ
เขาเห็นคนที่ตายไปแล้วได้รับความทุกข์ทรมานตะเกียกตะกายมาหาร้องขอความช่วยเหลือ ในฝันครูไม่ใหญ่บอกให้เขาดูเอาไว้ว่าใครที่ทำบาปกรรมก็จะตกนรก พอตื่นขึ้นมา น้องชายก็ <laughs> เปลี่ยนไป เกิดอาการอยาก <laughs> นั่งสมาธิทันที พยางน้องชายคนนี้เป็นคนไทยมาอยู่ที่ต่างประเทศนานแล้ว เธอไม่เคยศึกษาธรรมะไม่เคยนั่งสมาธิพอมาอยู่ที่เยอรมันจึงไปนับถือต่างศาสนา เธอเคยแต่งงานมาก่อนแล้วและถูกสามีคนก่อนซ้อมจนประสาทฟั่นเฟือน <laughs> ตั้งนอนโรงพยาบาลประสาท ส่วนตัวลูกนั้นมักจะเจ็บป่วยมาตั้งแต่เด็กลูกชอบทำบุญรักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิเป็นประจำ เมื่อมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ ลูกจะภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆจนกระทั่งหลับ เมื่อปลายปี 46 ลูกทำสมาธิไปจนหลับ
กางเกงขา
ฝันไปว่า
แบบนี้แต่กางเกงขา
มีผู้ชายมาพาลูกไป
อะไรก็ได้
แล้วก็ถามลูกว่า
มันก็เป็นอะไร
อยากรู้ไหม
ดีแล้วก็ใส่สบาย
ว่าตัวลูกจะมีอายุ <laughs> แค่ไหน อายุถึงแค่ไหน ลูกตอบว่า
ดูนะฮะ
อยากรู้เขาจึงพาไปดูแผ่นตารางชีวิตของมนุษย์ ยาวสุดลูกตา ลูกเห็นว่าของลูก <laughs> อายุแค่45 ปี
คุณได้แค่2ตัว
ตอนนี้อายุ43 ปีแล้ว
เออ
<laughs> ลูกเห็นก็เลยรู้สึกตกใจกลัว หลังจากนั้นเขาก็พาลูกไปที่ป่าทึบมืด ได้ยินเสียงคนร้องอย่างเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน เห็นผู้หญิงโดนตีด้วยแส้จนสลบ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาเขาตีอีก แล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกกับลูกว่า ถ้าเจ้าอยากอายุยืน ให้รีบทำบุญแข่งกับตารางชีวิตที่ได้เห็น แล้วลูกก็ตกใจตื่น มันเนี่ยน่าจะฝันอย่างนี้กันเยอะๆนะ คำถาม บุพกรรมใดพ่อจึงป่วยด้วยโรคขาไม่มีแรง จะแก้ไขวิบากกรรมในอนาคตได้อย่างไร และทำไมอาการของพ่อจึงดีขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากที่ลูกสร้างองค์พระให้ ทำไมลูกต้องเกิดมาแวดล้อมด้วยบุคคลที่คอยขัดขวางการทำความดี ทั้งคำพูดและการกระทำ ทั้งสามีและน้องชาย ทำไมลูกต้องเจอสามีที่เราต้องมาดูแลเหมือนเราเป็นทาสรับใช้ ถ้าลูกอดทนอยู่กับสามีต่อไปเพื่อใช้กรรมจะสามารถหมดในชาตินี้หรือไม่ ลูกชาย มีกรรมอะไรถึงป่วยเป็นโรคเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดงอาสันนิษฐานไปสิจ๊ะ ว่าเป็นเพราะอะไร ลูกและลูกชายเคยสัมพันธ์กันมาอย่างไรทำไมเขาจึงทรมานลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง
คุณผู้ชมคะจำช่วงเวลาของกระแสไม้ด่างมา
อยากจะคลอดก่อนกำหนดอยู่ตลอดเวลา
ได้ไหมคะผ่านไปไม่นานเท่านั้นเอง
แต่ลูกก็ต้องทรมานแบกท้องไว้จนคลอด
มากค่ะตรงกับช่วงเวลาประมาณ
บุพกรรมใดทำให้น้องชายลูกบาดเจ็บหนักจากเรือกระแทก
โควิด -19 คนหันมา
สิ่งที่น้องชายฝันว่าคุณครูไม่ใหญ่พาไปดูสถานที่เหมือนนรกนั้นเป็นจริงหรือไม่
ยิ่งด่างแปลก
และทำไมน้องชายถึงฝันอย่างนั้น
สวยด่างหา
ทำไมภรรยาของน้องชายจึงถูกสามีคนก่อนซ้อม <laughs> จนตัวเองมีอาการทางประสาท
เรียกได้ว่าเหมือนกับซื้อ
แล้วทำไมเธอจึงไม่นับถือความเชื่ออื่น
ทีนี้คุณผู้ชมจะบอกว่ากระแส
ทำไมตัวลูกจึงขี้โรคมาตั้งแต่เด็ก แถมหลับยากตื่นง่ายขี้หลงขี้ลืมปวดหัวเป็นประจำช่วยกันจำนะช่วยกันตั้งคำถาม
ตอนนี้ราคา ลงมาแล้ว จากหลักหมื่นหลักแสนเหลือเพียงหลักพันบาทเท่านั้น
ขี้โรคหลับยากตื่นง่ายขี้หลงขี้ลืมปวดหัวเป็นประจำจำได้ไหมจ๊ะ
ในสวนเกษตรที่มหาวิทยาลัย
ที่ลูกฝันว่ามีคนพาไปดูสถานที่ที่มีคนลงทัณฑ์นั้นจริงหรือไม่
ไม้ด่างมาขาย
เพราะอะไรลูกจึงฝันเช่นนั้นและลูกจะมีอายุแค่45 ปีตามตารางที่ฝันหรือเปล่าคะ
บูมสุดขีด
และจะแก้ไขอย่างไร
เจ้าของร้านหน่อยว่าราคาไม้ด่างตอนนี้เป็น
ปกติคนเราต้องเจอแต่เรื่องเลวร้ายในชีวิตก็มักเป็นความกดดันเอามาฝันร้ายด้วย
ลดลงไป
แต่ทำไมในชีวิตจริงลูกเจอแต่เรื่องทุกข์ใจแต่เมื่อได้นั่งสมาธิก่อนนอนทำให้ฝัน
ที่ฉันชอบ
<laughs> แตกต่างโดยสิ้นเชิง
ก็จะชอบมากๆเอาไป
ชีวิตประจำวันเนี่ยทุกข์ใจ
มินิมอลไปดู
แต่นอนหลับฝันเห็นพระพุทธเจ้า
มอนสเตล่าค่ะ
เพราะก่อนนอน
ราคาพีคกระโดดไปถึง
นั่งสมาธิ
15,000 บาท
ลูกและน้องชายเคยสร้างบารมีกับหลวงพ่อมาอย่างไรคะ
ไม่ได้ซื้อมอนสเตล่า สายพันธุ์นี้คุณผู้ชมไปซื้อได้ราคา
เข้าใจถามอย่างเนาะ
500 บาทเท่านั้นแหละค่ะมีหมื่นเดียวก็ซื้อได้แล้ว
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจ้า
หายไปไหนเนี่ย
นั่นสิคะแล้วคนที่ซื้อในราคา
พ่อป่วยด้วยโรคขาไม่มีแรง
2,000 บาทจะรู้สึกยังไงบ้างพอฟังข่าวนี้
เพรา
คุณสิรินภาโสสนเจ้าของร้านด่าง
ะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน
นะคะ เล่าว่าก่อนหน้านี้มอนสเตอร่าแบบไทคอน
เห็นไหมจ๊ะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีวิบากทั้งสิ้น
ราคาขายอยู่ที่ 15,000 บาท ตอนนี้ขาย 8,000 ถึง
หลังจากลูกสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้อาการพ่อดีขึ้นเพราะบุญไปช่วยตัดรอนวิบากกรรม
9,000 ถึง 9,500 ก็ยังแทบจะไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่เลย สาเหตุที่ว่าปรับลดราคาลงเรื่อยๆเนื่องจาก
ให้เบาบางลงจ้า บุญสร้างพระนี่แหละ
ลูกค้าที่ซื้อไปบางคนก็นำไปขายต่อนำไปเพาะพันธุ์
ลูกเกิดในสิ่งแวดล้อมที่ขัดขวางในการทำความดีนั้นเพราะ
แล้ว อีกทั้งเรื่องปัญหาเศรษฐกิจก็มีส่วนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ลูกขาดบุญในอดีตที่สนับสนุนคนทำความดี
ตลาดไม้ด่างเริ่มซบเซาตามไปด้วย
และก็ไม่อนุโมทนา
ต่างจากช่วงก่อนหน้านี้มาก
ที่บุญ
ที่พอนำไม้ด่างมาวางขายปุ๊บ
ที่คนก็ทำความดีเลยจ้ะ
โอ้โหไม่ถึงนาที
มันจึงโดนขัดขวางมั้ง
ขายออกหมดอย่างรวดเร็วในพริบตา
ลูกต้องมาดูแลสามีประดุจทาสรับใช้เพราะ
ขายออกช้าลงแม้ว่าต้นไม้ที่นำมาขายนั้นจะสวยสมบูรณ์จะด่างสวยงามสักแค่ไหนก็ตามก็ยังขายยากขายเย็น
กรรมในอดีตลูกก็เคยทำตัวอย่างเนี้ยในสมัยที่ลูกเป็นผู้ชาย
ทำให้ต้องขายในราคาที่ถูกมากๆหวังจะให้ขายออก
เป็นภาพในอดีตของลูก
คาดว่าหลังจากนี้ราคาของต้นไม้ด่างก็จะลงไปเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะเป็นแนวโน้มขาลง
ลูกก็ต้องอดทนจ้าแล้วก็หมั่นสั่งสมบุญทุกบุญ
แนวทางการแก้ไขปัญหาคือ
อธิษฐานจิตให้หลุดพ้นจากภาวะนี้นะจ๊ะ
พี่เขาก็จะเปลี่ยนไปขายต้นไม้ชนิดอื่นลดการขายไม้ด่างมากขึ้น
ลูกชายป่วยเป็นโรคเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดงเพราะ
เป็นห้องกระดาษ
กรรมในอดีตเคยเป็นพ่อค้ามักจะเอาเปรียบลูกค้า
15,000ค่ะ
โดยเอาของไม่ดียัดไส้
ตอนนี้เหลือ 1,500 ประมาณ
ใส่ในของนั้นให้ลูกค้าจ้ะ
ค่ะ
เมื่อลูกชายอยู่ในท้องลูกตัวลูกเองก็รู้สึกทรมานเพราะกรรมในอดีต
ไอ เขา
ลูกกับลูกชายคนนี้ก็เกิดเป็นแม่ลูกกัน
ลูกค้าก็ซื้อไปแล้วก็
ได้ทำธุรกิจการค้า
ขยายพันธุ์ด้วยค่ะ เขามี
เวลาจะขายของให้ลูกค้ามักถ่วงตาชั่งให้มันหนัก
เขา รวม
แต่สินค้านั้นเบาเช่นของที่จะขายน้ำหนักจริง8กิโลแต่ถ่วงให้เกินจริงเป็น10โลเป็นต้น
ใช่ค่ะจะก็มีส่วน
โดยช่วยกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย นี่ก็เลยมาถ่วงในท้องลูกมั้ง
ตอนนี้
จึงทำให้อยากคลอดก่อนกำหนด แต่ตัวลูกเองได้พยายามประคับประคองท้องที่หนักนั้นจนครบกำหนดซึ่งทำให้
ลูกค้า
ทุกข์ทรมานมากจ้า
ถ้าขายราคาสูงหน่อยก็ออกเลยค่ะแล้ว
น้องชายบาดเจ็บด้วยเรือกระแทกเพราะกรรมที่ทำปาณาติบาตในปัจจุบัน
ถ้าสวยก็
ทำประมง
ขายราคา
ได้ส่งผลในปัจจุบันจ้า
แหม
สิ่งที่น้องชายฝันว่าครูไม่ใหญ่พาไปดูสถานที่เหมือนนรกนั้น
นะคุณผู้ชมนี่แหละไวๆก็ของจริงคุณผู้ชมฝากพูดเลย
ก็เป็นเพราะบุญเก่าที่เคยทำกับครูไม่ใหญ่
ทีนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะ GDP ภาคการเกษตรนะครับก็คือเป็นเรื่องของยอดขายภาคการเกษตร GDP
ได้เริ่มเตือน จึงทำให้ฝันไป และทำให้มีหิริโอตตัปปะขึ้นมาในใจทำให้ละอายต่อการทำบาปและเกรงกลัวต่อผลของบาปจ้า
GDP เป็นราย เกษตรคืออะไรครับภาคการเกษตรพูดง่ายๆเป็นแบบนี้นะทางฝั่งของสำนักงานเศรษฐกิจการ
ระยางน้องชายที่ถูกอดีตสามีซ้อมจนมีอาการทางประสาทเพราะ
ไตรมาส 2 ช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายน
เสกกรรมในอดีตสมัยที่เกิดเป็นผู้ชายเวลาดื่มเหล้าเมาแล้ว
หดตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 5.7% มองว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะมีอยู่ทางด้านของพืชเติบโตถึง 93% แต่ประเด็นก็คือว่าปศุสัตว์กับประมงตอนนี้ยังคงหดตัวกันอยู่นะครับ
มักจะชอบอาละวาดชกตีทุบต่อยสมาชิกทุกคนในครอบครัว กรรมนี้ก็ได้ตามมาส่งผล เหตุที่เธอหันไปนับถือความเชื่ออื่นเพราะ
โดยทางคุณฉันทานนท์วาล
เธอไม่ได้ศึกษาพุทธศาสนาอย่างจริงจังจึงทำให้ไม่มีความรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตจึงง่ายต่อการชักชวนให้คล้อยตามง่าย
เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยเปิดเผยถึงเรื่องของภาวะเศรษฐกิจการเกษตร ภายในไตรมาสที่ นี้นะครับเปรียบเทียบช่วงเดียวกันของปี
ลูกขี้โรคแต่เด็ก
64 และปี 65 พบว่ามีการขยายตัว 5.7% นะครับถือว่าเติบโตได้ดีต่อจากไตรมาสแรก
หลับก็ยาก ตื่นก็ง่าย ขี้หลงลืมปวดหัวเป็นประจำเพราะ กรรมในอดีตชอบฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย
แต่ก็ยังสำคัญไม่ว่าจะเป็นอันดับราคาคุณภาพ
สัตว์ใหญ่ก็มีทำอาหารทำเป็นอาหารเป็นประจำอีกถ้ามีกรรมที่เป็นแม่ค้าเวลาขายของ
ก็มีเพียงพอแหล่งน้ำธรรมชาติก็มีเพียง สินค้าหลายอย่างดีครับ
ชอบโกหก จึงทำให้เป็นคนขี้หลงขี้ลืม
ทำให้เกษตรกรขยายการเพาะปลูกมากขึ้นโดยเฉพาะข้าวนาปรัง
ที่ลูกฝันว่ามีคนพาไปดูสถานที่ลงทัณฑ์นั้นก็เป็นเพราะกรรมบันดาลหรือกรรมนิมิต
และนา การเกษตรกร เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับสำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจ
แต่ก็แก้ไขได้โดยการสร้างบุญอย่างที่ลูกกำลังทำอยู่คือทำทานรักษาศีลและเจริญ
ในช่วง เมื่อเทียบกับปี
ภาวนา
64 โดยที่อุตสาหกรรมการผลิตและการตัวนะ
และอธิษฐานจิตที่มีชีวิตยืนยาวตลอด
ไตรมาส การดำเนินกิจกรรมในภาคอุตสาหกรรมการท่อง
ยาวนานๆเพื่อสร้างบารมีจ้า
เที่ยวการขนส่งคล่องตัวมากขึ้น
และอย่าท้อถอยในชีวิตนะลูกนะ
ถึงจะมีมาตรการผ่อนคลายมาตรการตรวจในจีน
อย่าท้อถอยจนคิด อยากตายก่อนเวลาอันควร
ทำให้สินค้าเกษตรที่ต้องการนะครับทั้งในประเทศ
ให้อดทนทำความดีให้เต็มที่
เพิ่มขึ้น การก็เริ่มขึ้นสาขาพืชเนี่ยขยายตัวมากถึงประมาณ 93% ทางข้าวนาปรังนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อ้อยโรงงานลำไย
ก็จะ ได้พ้นจากวิบากกรรมนะลูกนะ ชีวิตจริงลูกเจอเรื่องทุกข์ใจแต่ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธิทำให้ฝันเห็นพระ
พืชที่มีผลผลิตลดลงเนี่ยก็จะเป็นข้าว
เพราะจังลูกผูกพันกับพระ
ประมาณ 200
รัตนตรัยมาตั้งแต่เด็ก
แต่สาขาปศุสัตว์ยังหดตัวอยู่
กับบุญที่ทำกับหมู่คณะจึงทำให้ฝันดีซึ่งจะทำให้มีกำลังใจสู้ชีวิตจ้า
การกังวลเกี่ยวกับเทรนด์ ประกอบกับต้นทุนก็ยังสูงขึ้นนะครับทำให้มีการลดการเลี้ยงหมู
ลูกและน้องชายเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงโดยบางชาติก็เจอกัน
ที่หดตัว 2.7% ครับ
บางชาติก็ไม่เจอกัน
คุณผู้ชมคะการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนนะก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ
ตอนที่ไม่เจอกันก็หลายพุทธันดรแล้ว
ถ้าเรามัวแต่
แต่บุญเก่าที่เคยทำด้วยกันจึงทำให้มาเจอหมู่คณะในชาตินี้อีก
วันหนึ่งธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ก็จะหมดไป
และระหว่างที่ไม่เจอหมู่คณะก็ลำบากมากลำบากกับชาตินี้มากหลายเท่าทีเดียว
มนุษยธรรมเหล่านี้อยู่ร่วมกับธรรมชาติ ประโยชน์แบบเกื้อกูลให้มาอาศัยกันธรรมชาติก็จะอุดมสมบูรณ์และอยู่ให้เราใช้ประโยชน์ได้อีกนานๆ
ชาตินี้ก็ถือว่ากรรมเบาบางแล้วนะลูกนะจึงได้กลับมาเจอหมู่คณะ
และสิ่งอย่างที่สำหรับสาย
ถือว่าเป็นบุญญาลาภแล้วที่มาเจอกันอีกดังนั้นจะได้น้อยใจ
ถือธงมาสังเกต 6-8 กิโลชายฝั่งทะเลปัตตานี
ให้อดทนสร้างบารมีให้เต็มที่จนกว่าชีวิตจะหาไม่
โครงการอนุรักษ์ธรรมชาติในช่วงเวลาที่เหมาะสม
จะได้กลับไปดุสิตบุรีวงศ์บนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์
ในพื้นที่ด้วยซึ่งสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ
และภพชาติต่อไปก็จะได้ไม่มีชีวิตที่ทุกข์ทรมานเหมือนอย่างชาตินี้จ้า
ฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง
สาธุ
งานหนังสือป้องกันและปราบปรามประมงทะเลปัตตานีกองตรวจการประมง โดยระบุว่าเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม